รถบ้านทรงสปอร์ตราคาถูกที่สุดตัดสดเพียง 118,000 บาทครับ Honda Civic เครื่อง 1.7 ปี 2004 ใหม่มากๆครับ คันนี้ใหม่แท้ 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ ใครสนใจสไตล์หล่อๆ เดิมๆครับ แต่งล้อแม็กนะฮะดิสเบรก4ล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ภายในสวยใสๆงามๆกริบเลยนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดมากครับ ใครสนใจนะครับ ถือว่ามีสไตล์ ถือว่าเครื่องค่อนข้างดีนะฮะ ปัญหาจุกจิกไม่มีครับ เพราะเป็นเครื่อง Honda นะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการความคลาสสิก ต้องการความเป็นเอกลักษณ์ของ Honda Civic ครับ คันนี้ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ คันนี้มีจอ Android มาให้ด้วยนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆ เดิมๆทั้งคันนะครับ ราคาเร้าใจมากๆ ใครมองหาอยู่นะครับ รีบไปดูได้เลยนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทอง กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีใกล้ๆไปดูได้นะครับ ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันนะครับ รีบจองนะครับ คันนี้ใครอยากคิวแรกจองขั้นต่ำเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นัดหมายมารับรถได้เลยนะครับ รถสวยๆ งามๆ แบบนี้ที่ช่องรถมือ2 Channel นะครับ ใครสนใจคันนี้รีบโทรมาครับที่ 0885845375 นะครับ